สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ผู้สมัครนายกเมืองพัทยา ลุยหาเสียงคึกคัก ผู้ประกอบการจัดดีเบต โชว์กึ๋นก่อนหย่อนบัตร เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการหาเสียงศึกชิงผู้ว่าเมืองพัทยา โดยวันนี้เบียร์ปรเมศ งามพิเชษ ผู้สมัครนายกเมืองพัทยาเบอร์ 1 กลุ่มเรารักพัทยา พร้อมด้วยผู้สมัครสมาชิกเมืองพัทยาเขต 2 ได้ออกมาแนะนำตัวกับชาวบ้านที่ชุมชนเจริญสุขพัฒนาอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นชุมชนมุสลิม โดยเข้าแนะนำตัวแก่ชาวบ้าน รวมถึงเข้าพูดคุยในเรื่องต่างๆ ในเมืองพัทยา โดยมีการพูดคุยประชาสัมพันธ์นโยบาย ขอคะแนนเสียง นายปรเมศ ชูสโลแกน Better พัทยา ต่อยอด ต่อเนื่อง เพื่อเมืองพัทยาที่ดีขึ้น มุ่งเน้น 4 ด้านหลัก ได้แก่ 1. การแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องเศรษฐกิจ การจ้างงาน การสร้างรายได้ 2. การยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิต และเรื่องสิ่งแวดล้อมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้เบ็ดเสร็จ 3. สานต่อวิสัยทัศน์ของเมืองพัทยาที่ได้ดำเนินการไปหลายเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบนเกาะล้านที่นาเกลือ การปรับภูมิทัศน์ชายหาด และ 4. การเตรียมความพร้อมเรื่องพัฒนาบุคลากรทางด้านเทคโนโลยีและการศึกษาเพื่อตอบโจทย์ที่เราเป็นศูนย์กลาง EEC เชิญชวนให้ประชาชนเข้าร่วมรับฟังปราศัยใหญ่ของกลุ่มเรารักพัทยาในวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 บริเวณลานกีฬาอเนกประสงค์ หาดจอมเทียน เมืองพัทยา ตั้งแต่เวลา 17:30 น.ถึง 21 น.เพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงการพัฒนาการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เมืองพัทยากลับมาคึกคักอีกครั้ง ด้านนายกิติศักดิ์ นินวัฒนโทชัย ผู้สมัครนายกเมืองพัทยาหมายเลข 3 นำคณะลงพบปะประชาชน ขอคะแนนเสียงกับพี่น้องประชาชน พ่อค้า พร้อมชูนโยบายของคณะก้าวหน้าในการเปลี่ยนเมืองพัทยา และเชิญชวนให้คนพัทยาออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมืองพัทยาในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ส่วนนายศักดิ์ชัยแตงห่อผู้สมัครเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาหมายเลข 3 พร้อมทีมงานได้นัดหมายเดินทางไปพูดคุยหารือและชี้แจงเพื่อรับทราบความเดือดร้อนจากตัวแทนผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจห้องพักให้เช่าภายในซอย 6 โพธิสารเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นายศักดิ์ชัยเผยว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าผู้ประกอบการต้องอดทนยอมรับในความจริงที่ปัจจุบันเมืองพัทยากลายเป็นเมืองที่ไม่มีสีสันแบบเมื่อก่อนแต่ในการเลือกตั้งเมืองพัทยาที่จะมีขึ้นในวันที่ 22 พฤษภาคม 65 นี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่จะตัดสินอนาคตของเมืองพัทยาได้ในฐานะที่ลงรับสมัครเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาแบบไม่มีสังกัดไม่มีพรรคการเมืองพร้อมที่จะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวในทุกวิถีทางอย่างเร่งด่วนเพื่อให้เมืองพัทยากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งโดยเร็วที่สุดเช่นกันหากทุกคนให้ความมั่นใจและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง วันเดียวกันนางลำพึงหรือลิซ่าแฮมิลตันประธานชมรมผู้ประกอบการจอมเทียนพัทยาเปิดเผยว่าสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาร่วมกับชมรมผู้ประกอบการจอมเทียนพัทยาและชมรมร้านอาหารพัทยาได้จัดดีเบตผู้สมัครนายกเมืองพัทยาเพื่อต้องการให้มีการแสดงความคิดเห็นให้กับผู้ประกอบการคนกลางคืนจะได้ตัดสินใจเลือกนายกเมืองพัทยาที่จะเข้ามาทำงานให้กับคนกลางคืนเพราะเมืองพัทยาอยู่ได้เพราะธุรกิจกลางคืนในวันที่ 7 พฤษภาคมที่ลานเครื่องบินเทอร์มินอล 21 ถนนพัทยาเหนือตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มและได้มีการประสานไปยังผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาทั้งหมด 4 คนประกอบด้วยนายปรเมศ งามพิเชษฐ์ผู้สมัครหมายเลข 1 กลุ่มเรารักพัทยา นายศักดิ์ชัยแตงห่อผู้สมัครอิสระหมายเลข 2 นายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัยผู้สมัครหมายเลข 3 จากคณะก้าวหน้าและนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรผู้สมัครหมายเลข 4 จากกลุ่มพัทยาร่วมใจแต่นายปรเมศติดปราศัยใหญ่ที่บริเวณจอมเทียนจึงไม่สามารถมาได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ